อ่ะ รถมีสำเนาคู่มือรถบ่ ฮะ แต่งไว้แข่งหรือไว้หยังเนี่ย อ่าตัวแต่งไว้แห้งหรือตัวนี้ อืม
เพิ่งซื้อมาใส่เมื่อเมื่อตอนเช้า
ฮะ
เพิ่งซื้อมาใส่เมื่อตอนเช้า
เอามีหยังสิฝากสิเตือนเยาวชนบ่
อย่าขับรถแรงกันนะครับ
เอาบอกมาดีๆ
อย่าขับรถแรงครับ
เอาแนะนำแนะนำเพื่อนฝูง ต่อไปสิปรับปรุงตัวบ่
ต่อไปจะปรับปรุงปรับปรุงตัว
ฮะ
ต่อไปจะปรับปรุงตัวครับ
บอกแห้งๆชัดๆเอาแนะนำตัวแนะนำตัวผมชื่ออะไรเรียนที่ไหน
ต่อไปจะปรับปรุงตัวครับ ผมชื่อเด็กชายเกียรติศักดิ์คำทองมาเรียนอยู่บ้านโคกขมิ้น
อ่าผมทำผิดในการดัดแปลงสภาพรถถูกต้องไหม อ่าเจ้าที่ตำรวจว่ากล่าวตักเตือนเด้อ ว่ากล่าวตักเตือนนะต่อไปทำให้มันถูกต้อง นะครับ ต่อไปทำให้มันถูกต้อง สำเนาคู่มือรถกระจก ท่ออะไรทำให้มันเรียบร้อยเด้อ เอา มีหยังที่ฝากกับท่านผู้ชมบ่
ไม่มี
เอาสิปรับปรุงตัวแบบไหน
จะไปเปลี่ยน
บอกแห้งๆ
จะไปเปลี่ยนเป็นของเดิมหมดเลยครับ
เออวันไหน จะไปเปลี่ยนวันไหน
น่าจะ
ฮะ
น่าจะวันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์ อ่าถ้าทำทุกอย่างเสร็จแล้วเอาเข้าไปตรวจที่โรงพัก นัดวันมาสะดวกเมื่อไหร่
ไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์ครับ
เออ
ไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์
ได้แล้วเราคีย์เข้าไปเลย
เอาตามนั้นเด้อสำเนาคู่มือรถเตรียมไปนะครับท่อใส่ให้มันถูกต้องกระจกรถทะเบียนติดถูกต้องแล้วเอาโอเค
แล้วดูละ
ฮะ
โหลดไม่เป็นไรหรือ
โลบ่เป็นหยังเอาอนุโลมให้ เด้อปรับปรุงตัวเป็นคนดีนะครับเขากวดขันเรื่องการแข่งรถในทางสาธารณะอยู่ตอนนี้เด้อ อ่ะโอเคตามนั้นเนาะ
ไป